สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมตังทอนเด็กดีเองวันนี้ผมจะมาเล่น เกมที่ผมสร้างเองนะครับกับมือเลย มันค่อนข้างที่จะโหลดช้าชิบหายนะครับ แป๊บหนึ่งขอตัดไปก่อนนะครับ นี่ก็คือโฉมหน้าของเกมผมนะครับ จะเป็นยังไงมาเล่นกันเลยก็คือแบบ เป็นแบบ นักกู้ภัยนะไป อยู่ในโลกของ Zombie มันดังเกินไป โอเค ผมไปอัดข้างล่างนะไม่ได้อัดข้างบนนะ โอเค ไปเลยดีกว่าโอ้ นี่ก็คือโฉมหน้าเหล่า Zombie ของผมนะผมสร้าง map เองเลยไม่ได้ก๊อป map คนอื่นมาทำเองนะ คือแบบตอนนั้นไง ตอนนั้นที่ทำ ROV แบบโม Free Fire ของเขาผมใช้ map ที่เขาสร้างมาให้ผมอยู่แล้วอันนี้ผมทำ map เองเลยนะ โอเคทำสวยไหมครับถ้าใครอยากเล่นแบบผมก็เล่นได้นะ มาเลยครับผม มาดิครับ Zombie ทั้งอย่างกูเป็นคนสร้างมึงนะ วิ่งมาดิครับ วิ่งมาดิครับกูไม่กลัวมึงหรอกกูเป็นพระเจ้าสร้างมึงเองกูเป็นพระเจ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ๊ย โครงกระดูก อย่าตามกูมา อย่ายิงกูอย่ายิงกู ไอตัวยิงธนูเนี่ยแม่งน่ารำคาญชิบหายเลยครับ ผมต้องการยาเจอยาพอดีนะครับ เฮ้ยกูเป็นพระเจ้านะเว้ยกูเป็นพระเจ้าแห่งการสร้างเอง มาเถอะ ใครหน้าไหน เกรงกลัวกูทั้งนั้น โอเคเป็นเกมยิง Zombie นะครับบอกไว้ก่อน โอเค สร้างมา เป็น ไม่ได้เป็นเดือนนะครับ สร้าง เมื่อเช้าเสร็จสดสดร้อนๆนี้เลย ใครที่อยากเล่นแบบผมก็เล่นได้นะครับผม ก็โหลดแอปที่สร้างเกมได้นะครับ โอ๊ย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 อย่าตามกูมาสิ ใครที่เห็นแบบของผมก็เล่นได้นะครับ ผมไม่มีปัญหาเลยคอมเมนต์ได้นะครับผมไม่ว่ากัน ผมไม่ว่านะ โอเค ไอ้ฝั่งนั้นโอเคเจอไอ้ฝั่งนั้นแหละ ไอ้ฝั่งนั้นนิดเดียวนะครับ ฝั่งนั้นเนี่ย อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับก็ขออภัยด้วยผมอัดข้างล่างอยู่ ไม่ได้อัดข้างบนเนาะ ยิงแบบมุมมอง Free Fire นะทุกคนผมทำเหมือนเดิม แม่งกากชิบหาย Zombie กูสร้างเองนะเนี่ย ใครที่อยากให้ผมสร้างเกมเหมือนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เกมปลาฉลามหรือเกมสัตว์ประหลาดก็สร้างได้หมดเลยเพราะแอปนี้คือแอปสร้างเกม ผมลงใน Play Store ไม่ได้นะครับเพราะผมลงไม่เป็น มา มา มามึง มึงตาย ผีเหรอ Zombie เหรอ Zombie กลายพันธุ์เหรอ แม่งไม่เหมือน Resident Evil เลย ขอดูแบตหน่อย แป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บกูขอดูแบตกูหน่อย แบตเหลือ 14 โอ้โห โอ้โหแตกแล้วครับผม แตกเลย โอเค โอเค ผมฆ่ามันได้สบายแหละเพราะผมมีปืน เพราะกูมีปืนยังไงล่ะ กูถึงฆ่ามึงได้ มึงตามกูมาติดๆเลย อย่าฆ่ากูนะ กูขอร้อง เพื่อนกูขอร้อง อย่ายิงกูสิ มึงมีธนูเหมือนกัน กูมีปืน แต่กูมีปืน ไอ้กลุ่มพวกโครงกระดูกเนี่ย มีมังกรด้วยครับ map ผม โอเค โครงกระดูกวิ่งเร็วชิบหายเหมือน skeleton ใน Minecraft เหลือเกิน แต่มันไม่มีธนู แต่ map ผมจะน่ารำคาญนิดหน่อยเพราะไอ้โครงกระดูกนี่แหละ โอเค ผมจะรีบทำนะ เพราะมันมีเวลาจะยิงมึงให้หมดเลย กูจะยิงมึงให้หมดเลย โอ้โห โครงกระดูก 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 ลืมไป โอ๊ย กูลืมไป ไอ้นี่มันวิ่งเร็ว โอเค กูลืมไป โอ๊ย อย่ายิงกู อย่าทำร้ายกู อ่ะ วิ่งหนีแล้วครับ วิ่งหนีไป กลุ่มกันตำรวจ กลุ่มตำรวจ มีกลุ่มตำรวจบ้าด้วยนะครับ ผมบอกไว้ก่อน มีกลุ่มตำรวจบ้า โอ้โห แตก สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ